เอา
ขุด
อุ๊บอืม
เนาะ คิดปากว่าบ่ทอตาเห็นพี่น้องเอ้ยตาเห็นยังบ่ทอมือบายเนาะ นี่ อ่าขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะได้พี่น้องเอ้ยโมเมนต์ว่าหลอกตาจกตาได้เนาะ
ว้า อ่า
ซิมน้ำกันพร้อมกันเด้อพี่น้อง
เว้ย เว พอเด้อ พอได้
จุด
เวทีจุด เวทีจุด อืม ปึ๊บ
หมักงางุ่นแกบ่แม่นองุ่นธรรมดาได้หมักงุ่น ไข่ปลาพี่น้องเลยเนาะ
ทำไมใครกบใครเขียดบ่
อ่า ทานหมักองุ่นใส่บงใส่บาตรก็ได้กับหลอกกำไรเฮ็ดหยังก็เป็นปุ้มเป็นงนพี่น้องเลย
อืมมีเหตุผลของเรา
อ่า เฮ็ดลูกก็ได้ลูกเฮ็ดหน้าก็ได้หน้า เนาะ
หน้าก็ได้เขา
เออได้เข้า
<laughs> โอ้ยว่าไปแล้วบัด
เล็กหน่อยไปเนาะเอ่อโฮมกันพี่น้องเลยเอ่อเริ่มจากเงินหน่อยสู่เงินหลายเนาะ
โดย
กำไรนี่ก็บ่ต้องว่าแล้วพี่น้องคือว่าหั่นแหละ
อืม
เล็กๆน้อยๆ เอ่อพอได้มาซอยกันเนาะ แต่ละมื้อพอกลายไปไกลมาก เบิ่งดูอ๊บ เฮ้ย เบิ่งดู
เปิดคลิปตอนมืดๆเลยเพื่อนนี่พี่น้องเลยเนาะ มืดคืออยู่เห็นได้เสียขาวๆสองคนพอลูก
เอามากระพอดเฮือน พี่น้องเอ้ย
โดย
ความมืดตื่นตา
เบิกเปิดแฟลชกันเด้อสะ
เอา
ตาแดงกันเด้อบัดนี้ เออ <laughs> ไม่กันโดด สบายดีงามๆลูก
อ๊บ
มาก่อนเด้อ
ลูก ฮะ
มันอยู่นั่นไง
มียังนะเบิ่งดู
มึงมึงวะ
โดย ผู้พี่น้องเลย
เอา
ป้าน้องเซอร์กับพ่อจันจัดเต็มแท้อันนี้ เลย
เลยอะ
เลย
จัดเต็มจัดเต็ม
มันคือหยัง
ปึ๊บ
มันคือหมากองุ่นได้หน่อไม้เฮ็ดหยัง
ไปล่างก่อน
อาไปล่างก่อน
โดยพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ
โดย
ลุงไปลูกไป
อ่ะพี่น้องเลย
มา เดี๋ยวพอ
มาลงมาลงกันเด้อ
แม่ลงลุมก่อนไป เดี๋ยวเอาเอาของ
เอาหมาองุ่นมาเฮ็ดหยัง
มา มาตาย
มาขายบอกป้าลุงซื้อซอยแน่
อยู่จอยแน่แน่
ซื้อซอยเด้อป้าลุง <laughs> ซื้อซอยเด้อจ้ะ
ได้เด้อ
ป้าลุงเอ้ย
ไปยุ่งเล
ได้หมากอย่างเด้ดินได้หมากยังมาขาย
ย มาเก็บปน
หมากแอปเปิ้ลก็หมากยัง
หมากหมากกระนุน
อืมเอา อ่าไก่ใส่บาทใส่พกแล้วพี่น้องเลยเนาะอีกมืออื่นมือฮือ
แม่น่ะไฟ บตัน
ไปจากซอยประจันนี่นี่นี่อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะอึบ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 นักแท้ เอาสิเอาตัวนั้นมันนัก นัก อ้าวอันนี้ก็นักคือกัน
เดี๋ยวนี้มันเหนื่อยนี่
อืมเอาไปไปเลยน้ำพอจานพ่อ
มูเลยบ่
หืมมือแดงห่านเห็นแล้วว่าอยู่มันนัก อ้าวไป คอยเด้อคอยเด้อ คอยเด้อ เอาจากซอยพ่อพี่น้องเอ้ยเอาไม่เพาะนักเติบนะ เอาพี่น้องเลยเนาะ ทักทายสบายดีตอนจากทุ่มเบิ่งกัน ทุ่มครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะคำมืดตื่นตา พากันไปเอาหมักไม้มาขายพี่น้องเอ้ย มาฮอดกับคำมืดตื่นตาซ้ำเนาะบ่ได้ขายซ้ำเป็นมื้ออื่นเศร้าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ได้หมากหลายหน่วยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยรอบนี้เนาะมีทั้งหมากขาม หมากแอปเปิ้ลเนาะหมากพร้าวเชื่อพี่น้องเพิ่นอยากมาเฮ็ดขนม ขนมข้าวต้มขนมดงใส่บาตรพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นมังคุด แล้วก็ส้มโอ แล้วก็หมากพุทราหรือว่าหมากกระทันบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หมากกระทันกะ ความเชื่อบ้านเฮากะสิ ใส่บาตรใส่พกก็สิเป็นทันมกทันใจพี่น้องเอ้ยขอพรอย่างกระทันใจเนาะ ส่วนตัดภาพมาทางนี้ ใช่ ว้าวเฮ็ดสิ
เดี๋ยวพ่อกิน เดี๋ยวย่างก่อน
โอเค อย่าพากินให้ล่างก่อน เอามาจากล่างพอ
ได้แค่นี้
มื้อนี้สิบล่างมื้อนี้พี่น้อง
อื
น้อง
เนาะ
กาพี่น้องกา
ม
เออนี่
สิบล่างไผอยากยกเมากันล่างละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องปลาดุง มาเด้อมาเด้อเนาะ
ลังละสองร้อยห้าสิบ
โดยเป็นเงินไทยพี่น้องเอ้ยถ้ามาเป็นเงินกีบเฮาก็จะไล่เรทเงินกีบให้เนาะ แต่ว่าทางเฮาน่ะซื้อเป็นเงินบาทมา
อืม
ก็เลยไล่เป็นเงินบาทง่ายๆพี่น้องเอ้ย
นี่วันนี้เด้อ
เนาะ
พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมีพ่อมีแม่มีป้ามีลุง อยู่บ้านเฮา
ลงวัดลงว่าเนาะ
ฝากซื้อได้เด้อเนาะโอนเงินให้แม่น้องเชอได้เลยเดี๋ยวแม่น้องเชอไปส่งฮอดเฮือน
คือได้ อืม เอาเนาะอ๋อ
อืม ยกไปเป็นลังรถพี่น้องเอ้ย งามเนาะอ๋อถ้าแต่กล้องมันบ่ชัดปานใดเบิ่ง
อาจารย์ยี่ว่าแต่ไหม
อืม
อืม
เจ้า
งามเนาะสดเพราะว่าเพิ่นหากเอามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นหากขามาจากมุก
ไหน อาจจะกลับมาแต่นั่นได้ยังมันอุ่นอยู่เลย
ขามาจากฝั่งไทยแม่น้องเชอก็ไปรับน้ำเพิ่นเลย
เอาแม่เบิ่งซ้ำนี้ก่อน
อืม
เนาะ
เป็นพ่อค้าขายผลไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ขายขายขาย
เฮ้ยวันยังไม่อยาก
พอได้ค่าซ่อมเพดานเฮือนนี่ <laughs> นี่ไม่เชื่อ ขายผลไม้พอได้ค่าซ่อมหลังคาเฮือนนี่นะ
อันนี้ หมากยังอันนี้พี่น้องเบิ่งก่อน
อ่ามะขาม อย่างเชื่อ สั่งมาลังหนึ่งมาลองมันกันพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นอยากใส่ผ้าขาวผ้าน้ำ
ก่อนเด้อ
มืออื่นมือฮื้อพี่น้องเอ้ยเนาะมืออื่นอาจจะเป็นมือห่อข้าวต้มขนม
จาก ไอ้
เฮ้ยดู
อ๋อตัว
เออเธอ
กินมะ
อุ้ยตาแดงแค่ดู
ลองดู
ไอแดง
ดิ้นในตาแดง
นี่ขาม
อื ม
ใส่บาทโอ้ยงามพี่น้องเลย
เนาะ
งาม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 
คำหวานบายเข้า
ยายกินปะ
หืม ดูอยากซิมกับซิมโลด
กินปะ
ซิมโลด
อ๋อ
ตัวนี้มายังตัวนี้
ว่าบอกน้ำ
ตัวนี้แอปเปิ้ล
เออตัวนี้
บังดูหันงามบ่
เยี่ยมครับ
มังบ้านนี่
เยี่ยมเยี่ยมดู
มังบ้านนี่
เออเบิ่งบ่นี่
มังบ้านนี่
ไอ้ ซึกจัก
จุ๊บจับ
จึกจักลูก <laughs> โอ้ยเนาะพ่อกับลูกมันเลยซ้ำกันด้วย
เอ้ย มา
อ๋องามแท้ดีนี่นี่
เฮ้ย
อันนี้แอปเปิล
อ๋อมีแตลูกงามๆป่ะลุงเอ้ย
อ่ามา
โลละสี่สิบพัน
กิน
พี่น้องเอ้ย
มาเด้ อเนาะโลสี่สิบโลสี่สิบ
เดี๋ยวล้างก่อนต้องล้างก่อนลูกบอกว่าต้อง
เดียว
ยัง
ยังอยู่ด้วย
ยังอยู่
ตู้เย็นที่ตา
เอ้าเพิ่นแช่ไว้
เอายังบ่เบิดยังบ่เบิด
ยังอีกบาทนี้มามามา เฮ้ย ป้าโต
ตรงนี้บาทนี่
บางไม้ชนอ่าชั้นสูงชั้นต่ำมีเบิดอะไร เอ้ย ฮัปปี้
นี่
ไอ้ พอแล้วเป็นแผนก หมักเป้าบ่
นี่อ๊บอืมเป็นเชง
หมักเป้า
เป็นหมากกะลี
หมักเท่าไรหมักเป้านี่
มะพร้าวหมากสาวพัน
โอ้สาวพัน
สาวพันเด้อ
ประมาณสามสิบสี่สิบบาทบ่สามสิบบาทบ่
สาวพัน
อย่ามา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 พี่ลูก
ฮึบ
แม่ตู้ตู้
ชื่อหยังลุงมาฮอดอยากซื้อเด้อ
นี่เนาะ
คุณแหละบ่อื่นเปิดห้านขายแต่เช้ามื้อนี้สิขอลงรายละเอียดให้พี่น้องชาวบ้านเพิ่นได้ฮู้ก่อนพี่น้องว่าหาทางเฮามี
อันนี้มีหมาก
หมักไม้หมักตอก
กระทัน ทันอกทันใจ
หาแม่นี่ดีเสียพี่น้องแม่ชื่อว่าเมื่อกี้นี่
อันนี้หมากสมโอโอ้องอลงโต
ป่า <laughs> เอามังคุดไปนี่
มังคุด
แม่ยี่นาง
อุดหัวหัว
อุด
อ่าเฮือนหัวเฮือนยังพี่น้องมังคุดเด้อ
ว้าว นั่นกันว่าอุดหัวหัวนะเจ้าเอาไว้เองซะ เพราะว่าอุดหัวหัวเลย
นี่หมาก หมากอึนี่
ฟักทอง
บึใจตัวนี้ อ่าเอาเบิดบาทนี่พี่น้องเลย
เบิด อืม
อ่าเบิดเงินนะผมเป็นเบิดอย่างนี้
<laughs> เว้ยเนาะ ว่าเบิดอย่างนะ เมาเมาเมามีหลายหมากอยู่มันนี่พี่น้องเลย
นี่มังคุด
ว่าสิเอาล่องกองพ่ออะไรเพราะนั้นมันแพงเนาะคือว่าแพงซ้ำ
อ่าทาน ทานมังคุดนี่โอ้ยเย็นได้พี่น้องเลย
เป็นมังผลไม้เย็นบ่
เย็นใน อ่า
<laughs> พอไปที่พอขาดอย่างเงี้ยเนาะ เอา
มังคุด
อุ๊บอืม
เนาะ สิปากว่าบ่ทอตาเห็นพี่น้องเลยตาเห็นยังบ่ทอมือบายเนาะ นี่ อ่าขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะได้พี่น้องเอ้ยโมเมนต์ไว้หลอกตาจกตาได้เนาะ
อ๋อ อ่า
ซิมน้ำกันพร้อมกันเด้อพี่น้อง
เว้ย <laughs> ว้าเจ้าที่เพิ่นอยากชิมน้ำ
อืม
<laughs>
อืม หวาน หอม
อืม
มังคุด อุดใจก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องให้เป็นไปแล้วบัดนี้
อืม
ว่าได้
อ่าป่ะ
ว่าได้หัวน้ำบาจันนี่แหละ
เนาะแซ่บพี่น้องเลย หมากแรกเลยแหกหมากเลยโอ้ยงาม
อืมอืม
เยอะเยอะ
อืม ยังหมักส้มเนาะหมักส้มมาว่าสิเอาอยู่รถคือว่า อ่าเพิ่นขายถุงเท่าไหร่แหละ
กินน้ำบตันนะ
ไม่ได้เอามาซ้ำพี่น้องเลยหมักส้ม
นี่เนาะบาน
กินน้ำบตัน
ที่กับทางหน้าบานเนาะ
ไปเอาโลดดอกอยากกินนะ
นี่พี่น้องเลย
อื
เนาะ
ม
เดี๋ยวหมากกันพุทราเดี๋ยวเขาเทออกก่อน เดี๋ยวมันพบกันเลย
อืมอืมอืมใส่ใส่ตะกร้าใช้ตะกร้าสีเหลืองอะดกแม่แม่หาให้ก็เด้อ
เดี๋ยวตะกร้านี้ก็ได้
หน้าละมา
เอามันบ่พอได้พอเดี๋ยวแป๊บนึง อืม สมมามามังคุดอุดใจดอกเนาะ
อืม
เอาเทมาพุทรา
หมากพุทรา
พุทราหมากกระทันบ้านเฮา อืมงามเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะงามงาม
ทันใจ
กลางคืนมันสีบ่เห็นคักปานใดพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแต่อ่ะ อือ
ไฟก็สีมืดมืด
ว่าเพิ่นคือเฮ็ดเป็นจุกอยู่นี่เนาะ
เอาคนห่อ
โอ้เพิ่นย่านมันเน่าเนาะ
โดย
มวยหมักนาวไปจักอันนี้บ่
<laughs>
อือคือแท้
มาพุทราน้ำนุ่มเราอาหารเรา
ดุก ดุก
ด้านผลไม้ก็ ถ้าว่าช่วงแบบบ่มีเทศกาลหยังก็สิถูกลงแน่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีเทศกาลแบบห่อคงห่อข้าวใส่บาตรใส่พกแบบนี้ก็ สิแพงขึ้นมาเนาะ
นี่สองยิ่งแย่น่ะ
โอ้เพิ่นใส่คู่หมากเลยนี่เนาะ
หืม อืม
อ่าเพื่อสิได้เป็นหมากนี่มันก็บ่ง่ายแล้ว
เทื่อเพิ่นป้องกันแมลงหรือว่าแมงบ้งเข้าไปเจาะไปจักบ่
อืม
อืม แม่แม่
ไปเอามาไปเอามาแม่สิแกะให้เบิ่ง น้องเซออยากชิมเบิ่งมังคุดอุดใจพ่อจัน เบิ่งให้แม่เบิ่งไปฮะ ยืนอยู่พุ่นมันจะมาออกมายังนอกบ่ย่านบ่
หนัง
คำมืดเลย อ่างามแท้
น้ำเจ๊อ๋อ
อืม อ่า
อ่ะ
พอกันพอกัน
อ่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูเบิ่งเด้อ เป็นไง
หวาน
อ่าโธ่
แซ่บยกมือยกมือ ยกมือนิ้วโป้ไหน ยับไปอีก <laughs> เออเอา เว พอเด้อ พอได้
จุด
เวดีจุด <laughs> เวดีจุด อืม ปึ๊บ หล่นลงมาปะเด้อ ได้กล่าวห้องดังสีคกเด้อพี่น้องเอ้ยบนอยู่บนนอน เนาะญาติอยู่ญาตินอนน้ำห้านี่แหละ
เอา เอาที่ละบะ
อืม
งาม
งาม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 เดี๋ยวสิถ่าย ลงให้พี่น้องเพิ่นมื่นเศร้าตื่นเศร้าเด้อพ่อจัน แต่อยู่ห้านนี่ตื่นเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ มะพร้าวก็มีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ฮ้อนบ่
อ่าพร้าวเฮ็ดพร้าวทำพร้าวสร้างพร้าวสาตัวนี้
เปล่าจะกินดี
อ่า
เอามา
เฒ่าโอไปแล้วมุ้ยเหือมุ้ยเฮงสร้างสา มะพร้าวเนาะ อืม นี่หมาก อ่า
หมากงุ่นเป็นเม็ดเป็นหน่วยเฮ็ดหยังก็จะได้เต็มเมล็ดเต็มหน่วยบ่
หมากงุ่น แม่นเป็นขั้วเป็นโงนเนาะ
ว่าไปดอกเนาะ นี่ดอกแนวเพิ่นว่านะพี่น้องเอ้ย
เป็นขั้วเป็นโงนสู้ใจตัวนี้
ผู้ <laughs>
เออ
พ่อค้าเป็นแบบนี้ได้จังขาดทุนตลอดไว้ดิ้นกำไรพี่น้องเอ้ยนิ่นขาดทุนบ่จันนะ
อืม อ่าหมักงางุ่นแกบ่แม่นองุ่นธรรมดาได้หมักงุ่น ไข่ปลาพี่น้องเลยเนาะ อ่า
ทำไมใครกบใครเขียดบ่
ทานหมักองุ่นใส่บงใส่บาทก็ได้กับหลอกกำไรเฮ็ดหยังก็เป็นปุ้มเป็นโงนพี่น้องเลย
อืมมีเหตุผลของเรา
อ่า เฮ็ดลูกก็ได้ลูกเฮ็ดหน้าก็ได้หน้า เนาะ
หน้าก็ได้เขา
เออได้เข้า
<laughs> โอ้ยว่าไปแล้ววันนี้
เออได้ลูกแบบนี้ก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะมีเงินเลี้ยงโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลาย
<laughs> ผู้เดียวยังเอาอยู่นี่ติ
อืม อ่าเป็นปุ่มเป็นโงนกับบ่ไหวแล้วพี่น้อง
เอาเรียกลูกค้าเรียกลูกค้า
เอ้ย
สิสิสิ เห็นไหม เฮ็ดเอ้ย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 ท่านละว่า <laughs> เดี๋ยวให้ว่าจันแรกเขียนป้ายคือมื้อน่ะซื้อซอยแน่ซื้อซอยแน่นะบ่เอาแล้วทวงหนี้น่ะ
ตรงนี้เพื่อนข่อยจนมุ่นพี่น้องเลย
อืม ทวงหนี้รถเอื้อนทะลุเลยบ่ไหว
เนาะ อ้าวนี่เพิ่นเบิ่งคักรถ
ลูกแบบนี้แบบนี้
อืมอืม
นี่
ลูกแบบนี้
อืมทะลุแบบสิ อย่าให้มันเปลี่ยนเสือได้เด้อ มา
อืม
เสือใหม่ก็ใส่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อ่า
บ่ต้องบ่ได้ซักเลยน้องเชอ
ยอดยอดเลย เนาะ เลย ว้าโธ่
มาเด้อมาเด้อไผมาไวเด้งามๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมมาก่อนได้ก่อน
อืมแต่หมากเพิ่นแน่นๆเลยแม่งเชอจับเบิ่งเรื่องในห้านะ
แบบคือเพิ่นแซ่หยังไว้นี่เนาะ
แม่นอืม งามงามพี่น้องเอ้ย
แซ่เพิ่นเบิ่งเบิดชิปเลยพี่น้องเอ้ยเอา
เอามา
เบิ่งเชือกนำกัน
เบิดสิบแพ็คนี่พอแล้วพี่น้องเอ้ย แต่รังนี่เพิ่นหมากน้อยเนาะนี่เนาะเป็นงูนคักดี
มีน้ำ
เอานิ่นขายเด้อพี่น้องบ่แม่นนิ่นกำไรเด้อ เนาะ
กำไรบ่ได้ก็อย่ามันคะแนนได้ทุนข่อย <laughs> ขายตัวไรบ่ได้ทุนนะบ่ได้พี่น้องเอ้ยว่าจันนะ
แม่น
ได้ฉายาแล้วว่าว่าจันบ่เน้นกำไร
นิ่นกำไรได้
เน้นขาดทุน
เนาะนิ่น ขาดทุน
หมากแอปเปิ้ลกับหมากน้อยๆรุ่นคือรุ่นตะกี้บ่มีเนาะ เออเอามาเอามาโอ้ยังบ่เบิดได้นี่เลยว่าแม่นความเรา เอามาลูก อุ๊บโอ้ยโอ้ย
เอาโอเค
ยังฟักทอง
เอ อ
แม่นความ
นี่ เนาะ โอเค
แม่ แม่ที่จะนางรถนะ
หืม อืมอยู่
แต่ยี่บ่บ่มีไปปะแล้วยี่ที่จะนางรถตู้ตู้
โดยโดย
ที่เอามาไหน
เนี่ย
ไปเบิ่งน้ำพระจันทร์ไปมีไปจัดความร้อยมาไป
นี่ เรียบร้อยบาทนี้เบิดเท่านี้
ขายขายดิ
ขายพี่น้องเลย
ใช้ซิงเฮาน่ะ อืมผู้ซิงทางหลังพี่ เดี๋ยวแมงเชื่อสิมานะ เออเออเออเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิ่งดูให้ปลาดุงเบิ่งดู เออสิได้สิได้สิบ่ เอิ้นเอาน่ะมาแล้วเอิ้นไหมเอิ้นไหมเอิ้นไหมมาแล้วเสียงรถมาแล้ว <laughs> เออ
บ่อันนั้นตะกร้ามีบ่บ่จะบ่
ตะกร้าเฮาอยู่ฝั่งนั้นเด้ เจ้าสิใช้หยังน่ะ อันอยู่นั่นก็มีอยู่ผลทางครัวผลมีอยู่ตะกร้า
โอ้สิ
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อะไรบ่
ซื้อซอยตาดำเด้อหมักไหม้สดๆงามๆมีหลายอย่างหลายแนว น้องเจ้าเอิ้นปลาลุงเด้อ เอิ้นปลาลุงมาเบิ่งน้ำจิ้มแน่หมากยังน่ะ
หมักส้มโอ ส้มโลหมักส้มโอโอ้อวด
ส้มโอน้อย
กินบ่นี่ แล้วก็ที่เจอกินบ่
อ่า
นี่ยังนี่ จูบแล้วตา
อืมลูกก็คึกแก่นี่ แม่ค้าหมักไหม้น้อยนี่
อ้าว
อืม
มันแกะแล้วเว้ย
อืม
ขายเอาไว้ให้ขู่คนเพิ่นลงใส่บาตรใช่ดีพี่น้องเลย
โอ้ย
มาขายกับตัง อ่าบ่อยากให้พี่น้องออกตลาดตะดีกับแมน
ไปแล้ววัน
เนาะ กำบอกกำไรนี่ก็บ่ต้องเว้าถึงคือเก่าพี่น้องเลย เนาะ ได้เลย
<laughs> นี่
เรียบร้อยเบิดเนาะ
หมดแล้ว โอเค
ไอ้เบิดกันตัวนี้
ชิมมึงดูหามะขามนะเป็นอะไร
มะขาม
ตามที่มึงดู โอ้ยกูเป็นลูกอี
อืม อืมที่เป็นมาจากพังไทยเพิ่นได้นี่เนาะ
ชมหรือหวาน
ที่มึงบ่ ที่มึงบ่
แซ่บถูกเลย
ที่ไปกัน
อ๋อคือประจันนะ เออนั่นแหละลูกมาพี่มาไปแก้ให้ไหม
อืม
บ่บ่กินบ่กินนี่บอก
นี่บ่
เออดินบ่กินบ่ ดินใหญ่ไม่รัดซีมบ่
เอากิน
เอิ้นมะขามขอกพี่น้องเลย
ขามขอ
ไปบาทเนาะงามๆเพิ่นเอาออกไปแล้วกลางกิ่งมัน
อืม
ใส่ถุงน้อยแล้วก็ ไปห่อยเข่าสะดากเนาะ โอ้ยมีสู้ทวดเฮามักได้ได้พี่น้อง
บาดเข่าเนาะ แล้วก็ลงสบาผ้าขาวน้
เจ็บบ่
ครบ
ำแซ่บ
หมักไหมเนาะมื้อนี้หนึ่งอย่าง สองสามสี่ ห้าหก หกอย่าง
นี่ค่ะ
เจ็ดเนาะโอ้นี่งามเลยนี่พี่น้องเลย
เจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่างหมักไหมเจ็ดอย่าง
อืม
เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเปิดร้านเวลาค่ำพอแหละพี่น้องเลย
เอิ้นลูกค้าลูกค้าจนตกใจแล่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย เรากำลังคิดท่วงว่าอ๋อเดี๋ยว ไปเลย เห็นว่าไอ้หักกินนี่นะไปเลย
อืมมันตู้น้ำได้ตัง
มื้ออื่นพูนมื้อนี้เพิ่นนอนเด้อมันบ่เบิดยามซื้อเด้อมื้อนี้นะเฮามาค่ำโพด โอ้ย ตอนนี้ทุ่มทุ่มปลายดุทุ่มกว่าแล้ว
บังบะ
เบิ่งยัง
บังกลางตุ้มนี่
หืม อ้าวนี่อ้าวถุงน้ำสุกี้เจ้านี่อ่ะเอาไปไว้พุ่นเด้อไว้ทางพัดลมพุ่นเด้อ
ลุกกี้
สุกี้สุกี้
กี้ลุกลุกลุก
อันนั้นน่ะจะเป็นจังไดนี่จะบ่ได้แกะเบิ่งบ่
นี่บ่
อืมแกะเบิ่งดูค่ะพ่อ เอ้ยเป็นจังไดนี่หมักพุทรา
เดี๋ยวห่อไว้สักแน่ดีนี่เนาะคู่หมากเลย อ่า พุทรา มะกะทันใหญ่ที่ทางบ้านเฮาเนาะ
เพิ่นเอิ้นว่าหมักกะทันน้ำนุ่ม
อืม
อันคันว่ามีหมักกะทันธรรมดาก็มีแต่ว่าแม่งเชื่อว่าแบบนี้เนี่ยมันงามเนาะ
โอ
หมัก้เงาไหมแม่หมักเงาไหม
ไม่หยังก็
หมักเงาไหม
โมเมนต์หมักนาวหมากกะทัน ภาษาไทยว่าพุทรา แม่นอู้ <laughs> มีจูบอีกไปล่างแล้วแม่ไปล่างให้มา
แต่กำ
อืม ไปซะเตรียมอันลองเบิ่งรายละเอียดแมงเซอร์ซื้อมาก่อน
ไปหน้าก่อนเนอะ
จักใส่บินอยู่ใส่บ่บ่อยู่นี่ได้เดี๋ยวแม่ไปล่างให้
อืม บินก่อนเนาะว่าซื้อมาเท่าไหร่
โดยหลายหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นตีเป็นเงินบาท เพราะว่า เพิ่นซื้อมาจากฝั่งไทยแหละเพิ่นมาขายให้เฮาเป็นเงินบาทพี่น้องเอ้ยบาทพอสิได้เป็นเรทกี่บัด เพิ่นไล่สูงบัดนี้เนาะ ก็เลยจ่ายเป็นเงินบาทเพิ่นส่วนทางเฮาก็สิมาขาย เป็นเงินบาทพร้อมเงินกีบพร้อมพี่น้องเอ้ยไล่ตามเรทของเพิ่นไล่ให้เฮาเนี่ยเนาะ
นี่นี่
แต่ว่าเงินบาทก็สองร้อยห้าสิบบอกป้าลุงนะ
หมักกลม
ตะกร้าละสองร้อยห้าสิบป้าลุงซื้อซอยดินเด้อ
กินได้ยำยำ
<laughs>
ยำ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 
ตะกร้าถ้าซื้อเป็นตะกร้าก็สองร้อยห้าสิบ
ถ้าว่าเป็นโลก็ประมาณโลหนึ่งห้าสิบพัน
แม่นถ้าซื้อเป็นโลก็โลละห้าสิบพันกีบเนาะ
อืม
อ่า
ถ้าว่าซื้อเป็นตะกร้านะ สิได้สิได้อยู่ โลหนึ่ง เนาะถ้าว่าได้หลายกว่าเขาซื้อเป็นโลเป็นโลนะ
แม่น
ก็สิได้หลายกว่าอยู่พี่น้องเลย งามเนาะมาน้ำเจ้าเป็นพวกน้อยๆ
งาม อ่า
แกะในแม่หลักได้เลย
เพิ่นเอาท่อนลงเนาะก็เลยยุบขึ้นยาก
ไป
อืม
เราต้องกิน
แล้วเขาต้องเอาเอาอันสีขาวๆมันนั่น
ไปทุกคนป้าเนี่ย
โจมขึ้นรถ
ไม่ได้เจี๊ยบไหนแม่เหรอ
งามพี่น้องเลย กรอบๆเนาะหาก็ออกมาจากต้น
อืม
คนมาเฮา
ไม่ได้เจี๊ยบไหนแม่เหรอ
นี่
ดูดูอ่ะ
ไม่ได้เจี๊ยบแต่แม่
นี่
แต่ละอันเนาะ
ไม่ไม่เสียอะไรแม่
นะพี่น้องไอ้อื่นพร้อมขายเนาะ ไปสายแมนซื้อกะเกียมบินก็เด้อว่าสิแนวใด หมักผ้าเฮาหมักหน่วยเท่าไรก็จะเบ้านะ
อ่าหน่วยเศร้าเนาะ
ซาวบ่
เจ้าหน่อย
หน่วยใหญ่
ลดได้พี่น้องต่อรองได้เนาะ
จะเอาหน่อย
หน่วย
บ่ต้องต่อรองหรอกบ้านเฮานะเดี๋ยว
เพื่อน
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นมาต่อน้ำเจ้าเอง
เออ หลักเศร้าพันกีบหมากหนึ่ง
ป้าป้า ป้าป้าเอาหน่อย
เนาะ เศร้าพันกีบเศร้าพันกีบ
ช่วย
อ่าต่อรองได้
โดย
ลดให้ พิเศษ
เนาะ
ซื้อมาเศร้าขายสิบพี่น้องเลย
ตาย <laughs> ชื่อชื่อสาวขายซิบพี่น้องว่าจันชายาไม่แล้วบัดนี้ หน่อไม้ว่านี่ก็ขาดทุน ไปเฮ็ดอันหน่อไม้ดองถ่า พี่น้อง เอฟ ซี มาเยี่ยมแหละ ไผกินหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองมาเด้อพี่น้องเด้อยามแดงกันเนาะมีอยู่เด้อ ไปซะลาพี่ลาน้องเนาะคำมืดอ่ะเดี๋ยวแม่งช่วยจัดแจงก่อน
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้
โอเคพี่น้องเลยเนาะจะ
อเนาะ
ฝากขายนี่เด้อพี่น้องเลยรอบนี้ก็ อ่ายุติคำคมเลยนิดนึงเนาะเป็นว่าบ่ให้มินเงินน้อยบ่ให้คอยวาสนาว่าซั่นพี่น้องเลยก็เลย อ่าเก็บเล็กเก็บน้อยไปเนาะอ่าโฮมกันพี่น้องเลยอ่าเริ่มจากเงินน้อยสู่เงินหลายเนาะ อ่ากำไรนี่ก็บ่ต้องว่าแล้วพี่น้องคือว่าหั่นแหละ
โดย อืม
เล็กๆน้อยๆอ่าพอได้มาซอยกันเนาะ แต่ละมื้อพอกายไปไกลมาพอมีแนวค้าแนวขายพี่น้องเลย เอาลองเบิ่งเนาะนี่หมูข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม โดย <laughs> ไปซะลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ตะดำไปแล้ว สบายดีป้าลี
สบายด
ุงบัจุคุสุคนเนาะน้องเชอบ๊ายบายนะลูก งอนอย่างเด้บาทนี่ไม่ค่าน้อย ไผป้าก็เด้อ